สบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลิปสาระที่แปดเด้ออ้าวโมแมนเนาะมาพี่สอง
อืม
วันนี้ดีมาสบายดีทั้งทุกคนนะพี่น้องเนาะ ทุกคนมาสบายดีปันใด วิวโต๊ะช่วงนี้วิวโต๊ะเลยเด้อ อันนำเสนอต้องเฮาต้องหาจุดเด่นในตัวเองให้มันพอตอนนี้บ่พวงยังบ่กล้าเว้ากับกล่องบ่ปานกะอันแบบว่ายังนำเสนอบ่ได้ดีนะพี่น้องเนาะที่จริงคลิปช่วงคลิปที่เพิ่นกะพาไปลุยหันลุยนี่กับมอกด้วยกันพี่น้องสิเบิ่งอยู่เนาะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดเพียงวัดเอาแม่
ไปเอา เอาเขาไปซีให้เมียเลี้ยงเนาะพี่น้อง
เอาข้าวเจ้าไปซีนะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวเจ้าเฮามันอันนั้นแหละมันเมิดเลยเนาะพี่น้องเวลาหุงกินมันจังแบบสลับกับข้าวเหนียวหั่นเด้พี่น้องยังได้กับฝากน้อง น้องชายได้ลูกป่าพี่น้องบ่พวงก็บ่ปันทองเด้สิสิรอดอยู่บ่พี่น้องที่เพิ่นน่ะอยู่รุ่นน้องรุ่นน้องเนาะ
อืม
ยังหาจุดเด่นในตัวเองบ่พอเนาะพี่น้องยังได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจเพิ่นเด้อ
ได้
พี่น้อง
อันนี้ก็
สตางค์ที่มานอนคักนอนแน่แท้
ไปหามัน
ใช่น่าจะละ
แต่สะอ่อนเนาะเพิ่นเย็น
เด้
รถดีมีคนถามซื้อยังบ่ขายเลยเนี่ย บิ๊กไบค์น่ะ มีคนขอซื้อก็บ่ขายเด้อ <laughs> รถตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะรถมือสาม <laughs>
บ่ม่วน
บ่หมดก็ได้ สิมาเอาข้าวเจ้าอยู่ในเฮือนเนาะไป
มาสอนมา
เอา <laughs> พวงว่าบ่หมดมันก็หมดคือเก่าเนาะ เอา
ยังสีเกิดเลยหายล่ามาเคิมก็ได้เด้อ แล้วบ่สีเหมือนนี่บ่
เผานะพี่น้องเด้อ
ของอัน
พอพวงเอาไปละ
ของเสเหลือง นี่บ่เขียนชื่อบ่
เขียนซื้อหน่อยเด้อ
เอาจ้าเบิ่งนี่
ข้าวเจ้าเอามาว่าสิเขียนข้าวเจ้า
เรียกเพิดน่ะ
เพิ่นได้หันแล้วแม่
เพิดมันพอโตโห
ข้าวเจ้าแม่สิเอาอยู่บ่ไข่มดอ่ะแม่
ว่า
เด้อบ่เอิ้น เบิ่งไข่มดนำบ่เอิ้นก่อน
อ่ะ
ไข่ไข่มดแดง
มีแม่หน่อยๆ
มาแต่โคพุ่นบ่เอิ้น
เออ บ่แม่นโคกสองห้าพันมีแม่นำเด้อ
ทงเท่าใดน่ะ ผู้พี่น้อง ทงอันเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนเฮ้ยมัน
มีแม่เพิ่นนำแม่บ่ออกก้อยมันอย่างแซ่บสีส้มๆหน่อยๆ
เออ ทงละสิบห้าบาทพี่น้องลายได้ไปเงียเพื่อสิได้เอาบ่เอิ้นแต่ทั้งครบเจ็บๆนะ
อ่า ถ้าละแย่เพิ่นน่ะเพิ่นอ้าปากถือก่อนแล้ว
เพื่อสิได้ เออ
ถ้าละถือข้างเพิ่นเพิ่นอ้าปากครบก่อน
แต่แยกทงมานี่บ่เอิ้น
มื้อนี้ได้อัน หกเจ็ดธง
แต่ได้
เจ็ดธงมื้อนี้นะ
ได้เจ็ดทงเนาะ
อืม
ทงละสิบห้าบาทเพื่อซื้อได้พี่น้องเห็นบ่เพื่ออยากเบิ่งเพื่ออยากรู้ว่าลำบากหรือว่าไปเบิ่งในคลิปแง่เห็นบ่
เบิ่งหน้าก็ฮู้เพิ่นมีแต่ห้อยตีนเพิ่นยุม
<laughs> เพื่อสิได้เนาะเออ ว่าอยู่คันเขาไปในเสือแห้งคักแล้วเพื่อสิออกมาได้ แม่จะสิเอาจักทง แม่ แม่
กำลังหาอยู่
แม่หาเงินอยู่ พี่เด้อพี่น้อง ยำหมูแดงให้ยำนี่ แล้วแล้วเอาละ
ย่างถ้าละยิบ
แม่มาเอาไหมแม่ ซ่องทงเพิ่นเอาซ่องทง หายแล้วล่ะ
มันมันเอามันมันมัน
ไม่ต้องไปเลยเอามา
สองทงกับสิบพันเนาะทงละสิบห้าบาทแม่เอาแม่เอาทงละ
ตัวนี้เสีย
คุณแลลงไปหมองแถวสวนรัศมีคอยลงไปให้หน่อยนึงก็จะแย่น่ะจนสิเต็มกระ
ใช่ไหม
เด้อ
ตาผ้าใหญ่ก็จะแย่น่ะ
ถ้าจะเนี่ยก่อนบัก
เออ
สั่นเลยได้
เก้าบาทพี่น้อง
ผู้ชายแย่
สิบห้า สิบห้าบาทร้ายเลยพี่น้องเพื่อสีได้ความลำบากกากรรมหายแลกเอาทอนมาให้ละ
หายแล้วเงิน
แลแลทอนมาเด้อเด็กๆ
สหน่อยเอาอยู่บ่สหน่อยอยู่เพื่อนอยู่บ่เนาะ
เอาเจ้า เอา
พี่น้องตอนนี้บ่พวงกำลังสิไปเนาะเออ <laughs> ไปกับบิ๊กไบค์สายลำบางคนก็หุ่นรถดูพี่น้องหุ่นคนหุ่นรถ เอ้ารถเมื่อน้ำมันเหรอจ๊ะ คอยได้จ้าแพงนะพวกโอ้ยหกโล พวก ติดตัวรถเนาะ ไปแล้วพี่น้อง คอยนะกว่า
เดี๋ยวพี่น้องพญาพวงมาแล้วพ่อ แน่ต่อตี
พอแล้วพี่น้อง
ยางหัวหมอนะห้องบ่สูบ บ่สูบแน่เด้อ เอาไปสูบแน่ มีแต่ขี้บ่สูบเนาะพี่น้อง
หกอะไรวะ
บายดีเออพี่น้อง มีกระเสือเปียงแหละนะ
เอ้า
แล้วขี้เลยที่เป็นคนเลี้ยง
ตอนนี้เสือเปียงแหละนะพี่น้อง เขาก็ลงมากินเลยนะ
มาเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะมากินน้ำเบาหวงกับเบาปลาเนาะ
อืม ผมไม่จะเสียว่ะ จะเสียไหมล่ะจะเสียไหม
กินเพอกับกินเพียปลาท้องจอน
สุกี้
จุกิเนาะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
กี่ซุป
แซ่บๆมาเนี่ยแต่เงินซาดีมหายเนาะซาดีมจากเนาะพี่น้อง เลยไปซื้อเพอมากิน เขาไม่ได้กินครับตอนพี่
เฮ้ย
มือยุบเลยพี่น้อง
แป๊บนึงเด้อเอาไป
มือยุบเลยเนาะพี่น้อง อันไม่ขี้ไม่ทั่วไว้มี
อืมเอานี่ทงน่ะ
นึก
เขาเพ่นกับบริกินพี่น้องบ่ห่วงแบบมันหวนเนาะ
ไม่ถูกไหมนะ
อากาศร้อนแล้วมันบ่อยากเขาพี่น้อง
โอ้ยขมค่ะกระแทะบานท่อ
อร่อยฮะ
อืมกระพักร้านอยู่ครับ เต็มปากเต็มคำเลย
ช่วยโยช่วยดันในเด้อพี่น้องเอ้ย
มีเรื่องกับนางต่อ <laughs> อยากนำมาเรียกเมย์เลี้ยง
อยากแล้ว
มาเด้อเมย์เลี้ยง อืม
เดี๋ยว
หมอเพิ่นมาหายายปาน
เอาไปเบิ่งดูนะ
ต้องกินผักหลายมันก็มีวิตามินพี่น้อง
เอาออกแน่ทงพักนะ
เดี๋ยว
ยุบรถบ่มีแนวขี่พี่น้อง
หาเลย
กินแบบ
กินแบบ
ก็คือว่า
คนปลา
ใส่มือเลยเนาะ
แรก
คนปลาพี่น้องกินแบบคนปลาแล้วนี่
หาแล้ว
กินแบบคนปลาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หามกล่องตัวคือแม่ไปแม่มานี่ฮะ
อืม
อันนี้ดูพัดลมนะ จึงมาดู
หมดแล้ว
เออ เป็นน้ำพัดลม
อืม อืมพักกันนี่เสียพี่น้อง
พันพริกเพชรเนาะโอ้
การให้
พันทองได้เลย
การให้พี่น้องเบิ่งอีกดูบ่ว่า
พัดยางโอ่ง
จักพัน
ยุบเลยยุบมือยุบเลยพี่น้อง
จักพันเพลิน
เออสวยชิปบ่ปลาเนี่ยสวยชิปกัน
น้ำมันเอาไว้ให้แน่เด้อ
อืม อืม
เนี่ยจะเตรียมเหรอ ฮะ
อาแม่นสตรีมก็สตาร์
อืม แซ่บพี่น้อง ผักสลัด
เนื้อหมูก็อร่อยนะเนี่ย
อืม หมดใช่ไหมตอนนี้ ยุบ หิวข้าวแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาปานกับพี่มาเลยนะ ปลาปานกินมาม่าไม่แหละ
อืม แซ่บเนาะ ก็จะให้ผักหลายเลยเนาะ
ว่าจะกินข้าวไก่ไหมนี่มืด
บ่ปลาเลยสิอันเนี้ย
สุกี้
กินผักหลาย
กินผักหลายๆมันสิได้ผิวสวย
อืม ยุบ
เนี่ยหมูเลยนะ
อืม
เนี่ยหมูสด
เหมือนจะไปโหลดเลยเนาะ
เริ่มไข่แล้ว
กินผักมีวิตามินเนาะ กินได้หลาย
กินให้หมด ท้องแตกไข้บ่อาหารเสีย
ตะกี้ อืม ตะกี้ว่าห่วงไปมากผักตะกี้บ่ได้กินเลยบ่ได้จับเลยปลาใหญ่แล้ว
บาดใหญ่ว่าพวกหมดกินผักจอยนะ
อ้าวกินผักเนาะ
ฉันกินผักจอยมาปาน
อืม ห่วงห่วง
เริ่มอืดแล้ว
แซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง ปลาเพื่อน้องตุ๊กมื้อนี้
ไปไหม ลูกไปกินน้ำเขา ไปกินน้ำ
กับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่พวงปานทองสายหลานนี่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย